เรียกว่าเป็นคู่รักที่อินเลิฟและเรียกว่าคลั่งรักหนักมากสำหรับคู่รักข้ามเฟรนด์โซนอย่างนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่มีโมเมนต์สวีทหวานมาให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างไม่ขาดสาย รวมทั้งรับงานอีเวนต์คู่เสิร์ฟความหวานความฟินให้คนดูยิ้มแก้มแตกไปตามกัน แต่ล่าสุดทำเอาขาเผือกหูผึ่งหนักมาก หลังนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างหมูพิมพ์ผกา ได้กด unfollow IG ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หวานใจของลูกชายอย่างนายณภัทรแถมยังพบว่า unfollow IG ลูกชายด้วย นอกจากนี้ตาดียังสังเกตว่ามีรูปบางส่วนที่หายไปจากอินสตาแกรมทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อย ด้านแฟนๆ ก็มองว่าที่แม่หมูกด unfollow นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั้นแค่มือลั่นหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาแม่หมูเอ็นดูใบเฟิร์นมากถึงขั้นเชียร์ให้คบกับลูกชายตั้งแต่ตอนที่ยังไม่คบหากัน
5 4 3 Happy Birthday นะลูก สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบคุณนะคะ กอดกอดกอด คำอวยพรอยู่ในนี้นะเข้าไปอ่าน อ่านก่อนนอนนะ
อ่านตอนนี้ไม่ได้เหรอแม่
อ่านตอนนี้ก็ได้
อ๋อโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่
โอ้
ขอช่วงต่อ
โดยแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของแม่หมูพิมพ์ผกาถามว่าแม่หมู unfollow ใบด้วยเหรอคะ งานนี้มีแฟนคลับอีกคนเข้ามาตอบว่าใช่ค่ะ เหมือนจะลบรูปใบออกด้วย รูปไปเที่ยวต่างประเทศ กับรูปที่ใบมาอวยพรวันเกิดก็ลบออกไปแล้ว ต่อมามีแฟนคลับอีกคนเข้ามาคอมเมนต์เสริมว่า unfollow หลายคนเลยค่ะ นายก็โดน พี่โบคนดูแลนายก็โดน พี่แอลลี่ที่เป็นสไตลิสต์ก็โดน ยายก็โดน ขณะเดียวกันหลังเกิดประเด็นก็มีชาวเน็ตออกมาเดาสาเหตุการ unfollow ในครั้งนี้ว่า หรือแม่หมูจะน้อยใจลูกชาย เพราะตอนนี้นายณภัทรดูคลั่งรักแฟนมาก และอีกสาเหตุคือแม่หมูห่วงลูกชายหรือเปล่า จนล่าสุดทางข่าวสดได้มีการสอบถามไปยังแม่หมูพิมพ์ผกา ถึงประเด็น unfollow IG ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ unfollow สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคาดว่าเป็นที่ระบบ โดยแม่หมูเผยว่าตัวเองไม่ได้ unfollow บางที IG มันไปกดอะไรก็ไม่รู้ ส่วนประเด็นรูปที่หายไปเดี๋ยวไปดูก่อน เพราะบางทีตนลง IG ก็ไปโพสต์ Facebook คือจะเห็นว่าบางทีตนลงอะไรไม่รู้ติดๆกัน 2-3 ครั้งกำลังงงกับระบบ เมื่อถามว่าแม่หมูอยากจะบอกอะไรไหม เพราะคนคิดว่ามีปัญหากับใบเฟิร์น ทางแม่หมูก็ตอบไปว่า คนเป็นแม่ทำได้แค่อยู่เฉยๆ ทำอะไรไม่ได้หรอก ส่วนตัวไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ